สวัสดีค่ะ วันนี้จินหลาก็มาทำไส้กรอกอีกแล้วนะคะทุกคนค่ะ วันนี้เอาบรรยากาศการทำไส้กรอกแบบง่ายๆมาให้ชมค่ะ นั่นก็คือ Presswust นั่นเองค่ะทุกคนค่ะ หรือเรียกง่ายๆว่าไส้กรอกหมูต้มนั่นค่ะ ซึ่งวิธีทำก็ง่ายมากเลยนะคะทุกคน ก็นำพวกหมูนะคะ หนังหมู เครื่องในหมูนะคะ ไปต้มในน้ำร้อนค่ะ เสร็จแล้วก็นำหมูที่ ต้มสุกแล้วนะคะ มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะทุกคน เสร็จแล้วก็ปรุงรสตามชอบเลยค่ะ เกลือ พริกไทย แล้วก็ปาปริก้าหวานนะคะ หรือพริกป่นหวานนั่นเองค่ะ พอปรุงรสชาติเสร็จแล้วก็นำมาใส่ท่อสำหรับที่เราจะกดไส้กรอกได้เลย
Weiter.
หมุนหมุน
ค่ะ
ค่ะหมุนหมุนหมุน หมุนลงไปเลยลูกหมุนครับ
Ja, ja, weiter.
เอาไว้จ้าไว้จ้า next stop ไว้จ้า Bitte Opa stop Sachen.
Hier so schwer, ne? Muss da.
เนื่องจากไส้กรอกแบบนี้นะคะ เป็นชิ้นใหญ่ค่ะ มันก็ ต้องใช้แรงเยอะหน่อยค่ะ คุณป๊าป๊าต้องมาช่วยน้อง Julian นะคะ นี่ค่ะ สำหรับถุงไส้กรอกนี้ก็สามารถหาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์ทนะคะ ก็หมุนๆค่ะ จนกว่าไส้กรอกจะเต็มแท่ง ถุงที่เราเตรียมไว้ค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ก็จนกว่าจะเต็มค่ะ แล้วก็มัดถุงค่ะ
Aber wir schaffen es vielleicht noch eine ganz.
Wir schaffen den ganz gut. Oh.
ค่ะ ไส้กรอกของเราก็เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นก็นำไปแขวนนะคะ ในห้องใต้ดิน สัก 2-3 วันค่ะ หลังจากนั้นก็เก็บเข้าช่องฟิต รับประทานได้ทั้งปีเลยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็สามารถรับประทานได้เลยค่ะทุกคนค่ะ แต่ฝรั่งก็จะกินแบบสดๆแบบนี้นะคะ ไม่ต้องเอามาจี่หรือว่ามาย่างแล้วค่ะ ก็ ตัดสไลด์แล้วก็ทานกับขนมปังได้เลยค่ะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้จินหลาและน้อง Julian ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ